Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาววันศุกร์ทุกๆท่านด้วยนะคะ วันนี้เรากลับมาทำนายดวงชะตาชาววันศุกร์ประจำช่วงเดือนกรกฎาคมกันว่าดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงอยากให้ชาววันศุกร์ทุกท่านนั้น ได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา The Chariot เกิดขึ้นที่ตำแหน่งตัวตนของชาววันศุกร์ในช่วงนี้เนี่ย The Chariot มันเป็นไพ่แห่งความต่อสู้ ไพ่แห่งการที่เราจะเอาชนะ หรืออะไรก็ตามที่เหมือนเรามีความกระตือรือร้น เรามีความอยากได้อยากมีความพยายาม มีความทะเยอทะยานมากขึ้น จะเห็นได้ชัดนะคะ กรกฎาคมนี้อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ ชาววันศุกร์เจอกับงานหนัก เจอกับงานยาก การที่มันท้าทายชีวิตเรามากขึ้นกว่าปกตินะคะ หลายๆท่านอาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนงาน การย้ายงาน การย้ายตำแหน่งใหม่ หรือการเดินทาง การวิ่งเต้นเกิดขึ้น แล้วที่สำคัญเนี่ยมันถูกเร่งถูกกดดันไปด้วยเรื่องของเวลานะคะ จนบางทีตัวเราเองเนี่ยอาจจะรับมือไม่ทันได้ทำอะไรหลายอย่างรับผิดชอบหลายหน้าในเวลาเดียวกัน ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เรากระตือรือร้นมากๆ แทบจะไม่มีเวลาพักเลยนะคะ ประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ บวกกับนะ จังหวะโอกาสใหม่ๆที่มันพุ่งเข้าหาคุณแบบต่อเนื่อง ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยดูยุ่งๆบ้างประจำช่วงเดือนกรกฎาคม และเราต้องใช้ความพยายามอย่างหนักเพื่อความสำเร็จ ต้องใช้กำลังแรงกำลังใจมากขึ้นกว่าปกตินะคะ แล้วก็ทำงานทำอะไรก็ตามเนี่ย ต้องทำในเชิงรุก ที่สำคัญมีคู่แข่งค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ณ เวลานี้ยิ่งใครอยู่ในช่วงเวลาของการสอบ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การขยับขยาย ทำอะไรที่มันมีคู่แข่งเยอะๆเนี่ย เราต้องกระตือรือร้นมากขึ้นกว่าปกติ เหมือนเราต้องหาทางหนีทีไร่นะคะ เพื่อที่จะเอาชนะคู่แข่ง ก็ถือว่าเหนื่อยพอสมควร แต่เป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยและมีความสุข เนื่องจากเราจะจับต้องได้นะคะ ถึงความสำเร็จกับสิ่งที่เราลงมือลงแรงในการทำไป เนาะ ทั้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ โปรเจกต์เก่า โปรเจกต์ใหม่ จังหวะต่างๆ ถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ๆ เริ่มต้นทำงานใหม่ด้วยนะ มีเด็กไม้เท้าเกิดขึ้นเนี่ย เด็กไม้เท้ามันบ่งบอกอยู่แล้วอะค่ะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะทำอะไรที่มันท้าทายมากขึ้น แต่ตัวคุณเองยังไม่ได้มีประสบการณ์มาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบนิดนึงเนาะ ถ้าต้องทำอะไรที่มันแข่งกับเวลาเนี่ย อยากให้เหมือนพยายามเรียนรู้ศึกษาให้ถ่องแท้ก่อน เพราะตอนนี้เนี่ยตัวชาววันศุกร์เอง คุณก็เป็นที่รักของคนรอบข้าง เป็นที่รัก เป็นที่จับตามองของผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ มีคนที่เขาอาจจะมีประสบการณ์อยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว คอย support คุณ คอยช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณไม่โดดเดี่ยว คอยแนะนำ คอยบอกกล่าวคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะ ความอุดมสมบูรณ์หรือว่าทุกอย่างเนี่ย เรามีความสะดวกสบายไปหมดเลย มันเหมือนดวงชะตากำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น แค่ว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนทำให้คุณอาจจะวุ่นวายกับชีวิตนิดนึงในช่วงนี้ แต่ก็สบายใจได้นะคะ ความรู้สึกเราหรือ ความรู้สึกของคนรอบข้างที่เข้ามาเนี่ย มันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อคุณนะคะ อย่างแน่นอนเนาะ เรามาดูพลังงานของชาววันศุกร์กันนิดนึงว่า ประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย พลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ Justice Justice นี่มันบ่งบอกอยู่แล้วนะว่า ชาววันศุกร์เนี่ย คุณโฟกัสอะไรก็ตามที่มันถูกต้อง ทำอะไรที่มันอยู่ในกฎเกณฑ์ คุณใช้เหตุผลในการแก้ปัญหามากขึ้นกว่าเดิม ใช้เวลาในการทุ่มเทให้กับเป้าหมายมากขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่พลังงานตัวคุณเนี่ยก็โฟกัสอะไรที่มันถูกต้องด้วยนะ มี7ไม้เท้าขยันมากขึ้นนะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ 3ถ้วย แล้วก็มองทุกอย่างเป็นบวกมากขึ้นนะคะ คนรอบข้างบริวาร ใครก็ตามที่ผ่านมาเขาอาจจะเข้าใจคุณผิด คุณอาจจะเข้าใจเขาผิด แต่ในช่วงกรกฎาคมนี้เนี่ย คุณปล่อยวางมากขึ้น ไม่ค่อยมองใครในแง่ลบเท่าไหร่นะคะ มองในแง่บวก มองโลกในแง่บวกมากกว่านะ แล้วก็ The World พลังงานชาววันศุกร์นะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยชิลๆเลยนะ ชิลๆแต่ต้องอยู่บนหลักของความถูกต้องความชัดเจน การที่ไม่ได้ไปเอาเปรียบคนอื่น และคุณก็ไม่คิดที่จะให้ใครมาเอาเปรียบคุณด้วยนะคะ ก็ถือว่าตัวคุณณเวลานี้เนี่ย มันมีแรงฮึกเหิม มันมีแรงผลักดัน มันมีแรงกระตือรือร้น มันมีไฟมากขึ้นนะคะ สำหรับใครที่กำลังรอข่าวดีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้เฉลิมฉลองนะคะ อาจจะด้วยความพยายามของคุณที่ผ่านมาเนี่ยแหละ ทำให้เราได้เจอกับหนทาง เจอกับปลายทางที่ดีนะคะ The World นี่ยังบ่งบอกอีกนะว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะเหมือนเริ่มเปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเองมากขึ้น The World คือความกว้างไกล เป็นโลกหนึ่งใบที่มันมีอะไรที่มันหลากหลาย คุณอาจจะชอบกับการเปลี่ยนแปลง ชอบทำอะไรที่มันท้าทาย จากเดิมที่เราอยู่ใน comfort zone อยู่ใน safe zone เราทำงานตรงนี้เรารู้สึกว่าเราสบายใจ เราไม่ได้อยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่ในช่วงกรกฎานี้เนี่ยพอจังหวะโอกาสเข้ามาคนเริ่มมั่นใจตัวคุณมันก็อาจจะทำให้คุณมีไฟอยากที่จะลองดูอยากที่จะลองสอบลองแข่งขันลองเปลี่ยนแปลงลองทำกิจการหรือต่อยอดทำอาชีพเสริมเพื่อที่จะเปิดตัวเองอะค่ะให้ได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆก็ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีไฟนะชาววันศุกร์แต่อยากให้ระวังนิดนึงในเรื่องของการเงิน นะคะชาววันศุกร์เนื่องจากว่าตัวคุณเองเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องสู้แล้วถึงจะได้เงินมาต้องเสียเหงื่อเสียแรงถึงจะได้มาถ้าคาดหวังถึงโชคลาภลาภลอยนะคะเงินที่เป็นเงินรางวัลเงินฟุกๆเงินที่ได้มาง่ายๆเนี่ยอาจจะต้องเผื่อใจเอาไว้นิดนึงหรือใครยังอยู่ในช่วงของการคิดที่อยากจะลงทุนอยากจะขยับขยายนะคะเกี่ยวกับการเงินเนี่ยอยากให้วางแผนเอาไว้ดีๆนะเพราะว่าชาววันศุกร์คุณมีเกณฑ์ต้องได้เสียเงินไปกับการแก้ปัญหาต้องทำสัญญาดูข้อตกลงดูเงื่อนไขดีๆนะคะเงินเนี่ยถ้าจะได้มาส่วนใหญ่ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องคดีความการฟ้องร้องการเซ็นสัญญาต่างๆเนี่ยถึงจะมีโอกาสที่เราจะต่อรองแล้วประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่า ในเรื่องของค่าใช้จ่ายทั่วไปโชคลาภลาภลอยเนี่ยไม่มีเลยแถมยังจะหมดเงินไปกับครอบครัวบริวารด้วยนะคะใครมีปัญหาหนี้สินเก่าๆที่ผ่านมาเราอาจจะเหมือนค้างเอาไว้ก่อนช่วงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยอาจจะต้องเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปโปะเลยทำให้นะคะในช่วงระหว่างเดือนกรกฎาคมมีจังหวะที่หมุนเงินไม่ทันด้วยมีจังหวะที่ติดขัดเรื่องเงินอาจจะได้เอาเงินเก็บเงินเก่าออกมาใช้หรือถ้าใครไม่ได้มีเงินเก็บเงินสำรองเนี่ยจะมีการได้ไปกู้ยืมเกิดขึ้นนะคะถ้าจะกู้ยืมเนี่ยดูสัญญาดูเอกสารดีๆด้วยนิดนึงละกันเนาะแต่โดยรวมนะคะก็ถือว่าคุณยังเอาตัวรอดได้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ เรามาดูความรักกันบ้างดีกว่าว่าความรักของชาววันศุกร์นั้นนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับใครที่โสดอยู่เนี่ยมีพลังงานของคนใหม่ๆคนที่ถูกใจคนที่ตรงสเปคกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะแต่คุณอาจจะทำงานเยอะด้วยนะทำงานเยอะวุ่นวายกับชีวิตมีหลายอย่างให้ต้องตัดสินใจมีหลายอย่างให้ต้องจัดการเนี่ยจนบางทีไม่ได้มีเวลาให้ใครทั้งนั้นนะคะแต่ความขยันของคุณการที่คุณได้พบเจอกับผู้คนมากมายในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยจะมีการ จะมีคนที่เขาถูกใจคุณนะคะ พลังงานของคุณเนี่ยจะมีมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นประจำช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะ มีมิตรภาพใหม่ๆ มีคนแอบรักแอบชอบคุณ มีคนที่บางทีเนี่ยที่ผ่านมาเราอาจจะคิดกับเขาแค่เพื่อน แค่พี่แค่น้อง แต่ในเวลานี้เขากลับมาคิดเกินเลยกับเรา คิดไม่ซื่อกับคุณ มาแอบรักแอบชอบ กำลังจะมีคนตามตื้อตามจีบด้วยนะคะ และอาจจะเป็นคนทางไกล คนคนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นคนที่อยู่ในชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ หรือว่าคนที่อาจจะอยู่ในเครื่องแบบ คนที่มีหน้าที่การงานที่ดี ทำงานรับราชการ ชาวต่างชาติ คนทางไกลนะคะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการธุรกิจส่วนตัว ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะเป็นคนเหล่านี้ก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตของชาววันศุกร์ก็เป็นไปได้นะ ที่สำคัญเนี่ยการจีบของเขาเนี่ยค่อนข้างจีบเราแบบรุกมากๆนะคะ ยิ่งรุกเท่าไหร่อาจจะยิ่งทำให้คุณประเมินเยอะมากขึ้นเท่านั้น เพราะคุณมีความรู้สึกว่าณเวลานี้เนี่ยคุณจะไม่ให้ใครเข้ามาเอาเปรียบชีวิตคุณเป็นอันเด็ดขาด คุณจะพิจารณามากขึ้นดูมากขึ้นว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเราสามารถไว้ใจได้มากน้อยแค่ไหน และณวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยคนโสดนะ The World เนี่ยมันบ่งบอกว่า คุณเองก็มีความสุขกับการที่เราเป็นแบบนี้ เพราะ เหมือนมีคนกำลังสนใจคุณมากขึ้น ทำให้คุณรู้สึกยังไม่ได้อยากที่จะเลือกใครพิเศษไปกว่าใคร ยังเหมือนอยากเช็คเรตติ้งไปก่อนประมาณนั้นนะคะ แต่ก็จะได้สละโสดแล้วแหละ ได้กระชุ่มกระชวยหัวใจแน่ๆนะ มีมิตรภาพใหม่ๆ มีคนที่เราอาจจะได้ลองเปิดใจในช่วงนี้ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่พร้อม แต่จังหวะโอกาสที่เราอาจจะได้มีแฟนมันก็กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับชาววันศุกร์ ยิ่งใครนะที่มีแฟนอยู่แล้ว ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่เราอาจจะอยู่เหมือนไกลกัน ห่างไกลกัน ก็มีแนวโน้มที่จะได้นัดเจอกัน มีเวลาให้กัน หาเวลาว่างๆให้กับเรามากขึ้นนะคะ แฟนก็ใส่ใจขึ้น แฟนเติมเต็มขึ้น อะไรที่เคยผิดพลาดไปนะคะ ในอดีต ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเข้าใจกันผิดบ้าง หรือสิ่งที่คุณร้องขออยากให้แฟนได้ดั่งใจก็มีแนวโน้มนะที่ คนรักเนี่ยเขาจะคอยเติมเต็มคุณนะคะ ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบครัวแล้วน่าจะมีการได้พูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานการมีลูกมีบุตรมีบริวารเกิดขึ้นแน่นอนนะ ชาววันศุกร์ใครรอคอยการมีลูกเนี่ยกำลังจะสมหวังแล้วนะคะ เราก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะมีเวลาให้กันมากขึ้นอย่างที่บอกไป แถมคนรักเนี่ยให้ความสำคัญใส่ใจ นะคะ เอาใจใส่คุณมากขึ้น เปย์มากขึ้นด้วยนะ ยิ่งถ้าสมมติว่าเราอาจจะเหมือนคุยกันตกลงกันเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย เผลอๆในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ย คนรักนะคะ support คุณทุกๆเรื่องเลยเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่าย หากคุณติดขัดปัญหาการเงินต่างๆ ก็มีทางออก จะได้มาจากคนรักจะได้มาจากแฟนเนี่ยแหละนะ ชาววันศุกร์ถือว่าความรักก็สมบูรณ์ งานก็ดี แต่เงินมันอาจจะไม่ปังเท่าไหร่นะคะ รัดเข็มขัดให้แน่นระวังการใช้จ่ายด้วย แต่อย่างน้อยคุณก็ยังมีทิศทางในการรับมือนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ไม่โดดเดี่ยวแล้ว โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่นะ หรือชอบในการทำนายยังไงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าติดตามมาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วย ใครต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram เอาไว้ให้ด้านล่าง ติดต่อกันเข้ามาได้ เพราะการดูดวงส่วนตัวจะมีความละเอียดและมีความแม่นยำมากกว่า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ